เทคนะคะ ที่นี่ก็มีค่ะนี่ไง่คะ
ใช ตอนนี้เรามารับอาจารย์สุนีเพราะว่า เอ่อเพราะว่าเราเดี๋ยวพอไปถึงปุ๊บมันก็จะเป็นงานสวดมนต์เลยใช่ไหมป้อม
<laughs> เราเป็นเจ้าภาพด้วยกันไงคะเราเป็นผู้จัด
อืม ใช
เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปเตรียมงานก่อนให้หลวงปู่
่ แต่เราคงไปถึงก่อนสักครู่ใหญ่ๆวางอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาทักทายกันอีกที
ใช่
ในงานตอนสวดเลยเนาะป้อมเนาะ
ค่ะ ประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ
ใช่อุ้ยทุ่มหนึ่งเนาะ
ร่วม ค่ะ ร่วมสวดมนต์ด้วยกันค่ะ
ก็ยังมีเวลา ตอนนี้ก็คือกี่โมงแล้วป้อม
เที่ยงกว่าประมาณเกือบบ่ายโมงอะนะ
น่าจะประเที่ยงกว่าๆเนาะใช่
จะได้มีเวลาเตรียมตัวเยอะๆไง
ใช่ เดี๋ยวเราจะแวะทานข้าวกันสักเล็กน้อยก่อน แล้วก็แต่งตัวให้กับอาจารย์สุนี
ช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งนิดๆอ่าแล้วช้อปปิ้งนิดๆหน่อยๆสำหรับทำบุญพรุ่งนี้เช้าค่ะ
นิดนิดหน่อยหน่อยๆใช่ เอ๊ะพรุ่งนี้เออพรุ่งนี้อาป้อมก็เตรียมแอปเปิลมา
เอ่อมีแอปเปิลมีองุ่น แล้วก็มีผ้าขาว
อืม ใช่ แล้วเดี๋ยวผ้าขาวเยอะมากเลยอะ
ค่ะ
เมื่อกี้ที่ยกมา
ใช่ แล้วก็
สี่ห้าพับเนี่ย
แล้วก็เอ่อผ้าไตรด้วยหลาย